มาต่อกันนะครับกับข้อที่ 8 นะ ข้อที่ 8 เนี่ยเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีความยาวด้านละ 27 หน่วยเนาะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ โดยมีความยาวด้านกว้างนะครับน้อยกว่า 2 ใน 3 ของความยาวด้านยาวอยู่ 45 หน่วยนะครับ หากมีสามเหลี่ยมมุมฉากนะที่มีเส้นรอบรูปนะครับเท่ากับสี่เหลี่ยมผืนผ้าและด้านที่ยาวที่สุดนะฮะมีความยาว 78 หน่วย และมีฐานนะครับยาวมากกว่า 2 เท่าของความสูงอยู่ 12 หน่วย คำถามถามว่า จงหาพื้นที่นะครับของสามเหลี่ยมรูปนี้ว่ามีกี่ตารางหน่วยนะครับ โหข้อนี้พี่บอบอกเลยว่า ใครเจอ ครั้งแรกเลยข้อนี้ในตอนสอบเนี่ย มีอึ้งแน่นอนนะฮะข้อนี้เพราะว่าทำยาวมากนะเพราะว่าข้อมูลถ้าเด็กๆลองดูมันจะมีทั้งอะไรครับ มีทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีทั้งสี่เหลี่ยมผืนผ้าและยังมีอะไรด้วยครับ สามเหลี่ยมมุมฉากด้วยครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ พี่บอยขอวาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมุมนี้หน่อยเพราะว่าเราใช้ พื้นที่ในการวาดตรงนี้ไม่เยอะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับซึ่งนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะความยาวโจทย์บอกมาว่าด้านละเท่าไหร่ครับ27 หน่วยนะสมบัติหนึ่งนะครับของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สำคัญก็คืออะไรครับ ทุกด้านทำไมกัน ยาวเท่ากัน นะครับก็คือยาวเท่ากับ27หมดเลยเนาะ พี่บอยจะต้องทำไมก่อน หาพื้นที่นะพี่บอยต้องหานะครับ พื้นที่นะ สี่เหลี่ยมนะครับจัตุรัสก่อน ทำไมพี่บอยถึงต้องหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสไง เพราะฉะนั้นเราต้องหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยใช้สูตรคือด้านคูณ ด้านนั่นเองนะ ลองดูนะครับแต่ละด้านยาวเท่าไหร่บ้าง นะเรารู้แล้วว่ามันยาวเท่ากันเนาะก็คือด้านละ27เท่ากัน เสร็จแล้วเด็กๆก็คูณเลยนะครับพี่บอยก็คูณเนาะ27นะครับ คูณกับ27เนาะ จะได้729นะครับ ตารางหน่วยนะ นี่729ตารางหน่วย ข้อมูลตรงนี้พี่บอยเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะอันหนึ่ง เสร็จแล้วพี่บอยลองดูข้อมูลต่อนะครับที่โจทย์บอกเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยที่มีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับมีความยาวด้านกว้าง ลองดูนะ มีความยาวด้านกว้างนะครับ น้อยกว่า2ใน3ของความยาวด้านยาวอยู่45หน่วย ตรงนี้เด็กๆก็สามารถสร้างสมการได้นะเพราะนั้นพี่บอยจะวาดต่อนะครับอันต่อไปที่พี่บอยจะวาดก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่รูปนี้ พี่บอยไม่รู้อะนะครับว่า ด้าน ด้านยาวนะครับกับด้านกว้างเนี่ยเท่าไหร่เนาะพี่บอยก็ต้องสมมุติตัวแปรนิดนึง นะสมมุติตัวแปรนิดนึงนะ เขาบอกว่าด้านกว้างน้อยกว่า2ใน3ของความยาวด้านยาวเนาะเพราะนั้นด้านกว้างเนี่ยพี่บอยก็อาจจะให้เป็น x ไว้ก่อน ด้านยาวพี่บอยให้เป็น y แล้วกัน ด้านกว้างเป็น x นะครับ ด้านยาวเป็น y นะ เสร็จแล้วนะครับพี่บอยก็ต้องตั้งสมการนะครับเพราะเขาบอกว่าน้อยกว่า2ใน3ของความยาวด้านยาวเนาะ พี่บอยก็เขียนเลยเพราะฉะนั้นเราจะได้นะครับสมการนะ2ใน3ของความยาวด้านยาวนะครับก็เป็น2ใน3ก็คือ2ส่วน3ใช่ไหมเศษ2ส่วน3คูณกันเลยครับ คูณกับด้านยาวก็คือคูณกับ y ถูกไหมครับ ด้านกว้างเนี่ยน้อยกว่าเนาะแสดงว่าพี่บอยต้องไปลบด้านกว้างเพราะมันมีค่าน้อยกว่าไงน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่ากับ45นั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่บอยจะได้สมการแล้วนะครับว่า2ส่วน3 y นะครับลบ x เนี่ยมีค่าเท่ากับ45ตามทันนะครับ เสร็จแล้วพี่บอยพูดถึงนะครับสมบัติหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนเนาะที่สำคัญก็คืออะไรครับด้านตรงข้ามมันทำไม มันจะยาวเท่ากันเนาะแสดงว่าด้านนี้ก็ต้องยาว x ด้านนี้ก็ต้องยาว y เหมือนกันนะ โอเค เสร็จแล้วตอนนี้พี่บอยมีสมการนี้ปุ๊บ ปัญหาคือมันมีกี่ตัวแปรครับถ้าเด็กๆดู มันมี2ตัวแปรถูกไหมปกติแล้วนะครับสมการเนี่ยถ้ามันมี2ตัวแปร มันต้องมี2สมการนะครับถึงจะแก้สมการได้คำถามคือแล้วพี่บอยจะหาอีกสมการหนึ่งจากไหนล่ะ ในการทำข้อนี้นะครับ เราก็หาจากข้อมูลตรงนี้ไงเนี่ยตรงเนี้ยที่เราเพิ่งทำไปนะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะนั้นอีกสมการหนึ่งนะครับพี่บอยก็อย่างนี้เลย พี่บอยก็หาพื้นที่อะไรครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ หาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มันมีค่าเท่ากับอะไรครับ ด้านกว้างใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับกว้างคูณยาวเนาะ กว้างนะครับคูณยาว ซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าตะกี้เราบอกว่าเท่ากับจัตุรัสแสดงว่าพี่บอยจะได้สมการอะไรครับ729มีค่าเท่ากับ กว้างคูณยาวก็คือ x คูณ y นั่นเอง นี่ครับพี่บอยก็ได้อีกสมการหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสมการที่1ตัวนี้สมการ1เนาะแล้วก็ตัวนี้สมการ2นะครับ แต่ตอนนี้พี่บอยมี2สมการแล้วพี่บอยก็จะแก้สมการได้แล้วครับ พี่บอยจะแก้สมการได้อย่างไรบ้างนะครับเราก็จัดรูปนิดนึง นะ พี่บอยอาจจะจัดรูปจากสมการ1ก็ได้สมการ1พี่บอยจัดยังไง พี่บอยอาจจะย้ายข้างนะครับ ย้าย45จากบวกมาลบ ย้าย x จากลบไปบวกถูกไหมแค่เปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนฝั่งเนาะ45บวกมาลบ ลบ x จากลบมาบวก พอพี่บอยเปลี่ยนฝั่งปุ๊บ นะพี่บอยก็อาจจะเขียนใหม่ว่ามันเป็นสมการที่3ก็ได้ ตรงนี้เป็นสมการ3เสร็จแล้วพี่บอยก็แทนนะครับสมการ3ในสมการ2ไง เนี่ยพี่บอยก็แทนนะครับ สมการ3นะในสมการ2เวลาแทนยังไงครับก็ จับไป แทนค่าเลยที่ตำแหน่งเดียวกันก็คือ x เนี่ยก็ไปใส่ใน x ตัวนี้เห็นไหม นี่ ใช่ป่ะแทน x ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นนะครับจากสมการที่2เนี่ย729ก็ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ x ก็คือ2ส่วน 3y ลบ45คูณกับ y นั่นเองแบบนี้ ตามทันนะครับเพราะฉะนั้นพี่บอยแทนตำแหน่งเนี่ย แทนตำแหน่ง x เนี่ยด้วยชิ้นนี้ไปเลย โอเคนะเสร็จแล้วพี่บอยก็ทำไมครับคูณกระจายเข้าไป หมายถึงว่าคูณ y เนี่ยคูณกระจายเข้าไป นี่ พอพี่บอยคูณเสร็จพี่บอยจะได้729นะครับ ตรงนี้พอคูณ y เข้าไปก็จะเป็น เศษ2ส่วน3นะครับ y กำลัง2เนาะ ลบ 45y นะฮะ แบบนี้ เป็นไงได้เลยเพราะว่าทำไมมันดูเริ่มยากนะครับพี่บอยใช่ไหม ตรงนี้พี่บอยจะต้องจัดรูปสมการอีกทีนึงเนาะพี่บอยอาจจะทำไมครับ คูณ3ทั้งสมการก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เรามีตัวส่วนติด3อยู่ใช่ไหม เพราะว่ามันมีตัวส่วนติด3เนี่ย มันก็จะทำยากขึ้นนะครับ พอพี่บอยคูณเข้าไปปุ๊บพี่บอยก็ได้เท่าไหร่ครับ729คูณ3นะครับได้ 2,000 นะฮะ187 2,187เสร็จแล้วนะครับ เศษ2ส่วน 3y กำลัง2พอคูณ3เข้าไปเหมือน3ตัดกันนะครับ3ตัด3เนาะเราจะได้ 2y กำลัง2เลยเห็นไหมเราจะกำจัดตัวส่วนไปแล้วเนี่ยพอพี่บอยคูณ3เข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเด็กๆมันตัด3ไป นะ เศษตัดกับส่วนไป ส่วนตัวหลังนะครับ45คูณ3เนาะ เด็กๆก็จะได้เท่าไหร่ครับ 135y เสร็จแล้วพี่บอยก็ทำไม จัดรูปนิดนึงอ่ะย้ายข้าง จะได้ 2y กำลัง2นะครับลบ 135y 2,187 จากบวกนะครับพี่บอยก็ย้ายมาลบ 2187 ตามทันนะครับนี่พอพี่บอยทำถึงตรงนี้ปุ๊บนี่ไงเด็กๆจะต้องทำไมครับ ใช้วิธีการแยกตัวประกอบ ถูกไหมเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น นะครับ เรื่องพหุนามใช่ไหมครับพหุนาม นะที่เป็นดีกรี2เนาะเพราะฉะนั้นนะครับพี่บอยจะต้อง ทำการแยกตัวประกอบ นะตรงนี้พี่บอยโน้ตนิดหนึ่งว่า พี่บอยจะแยกนะครับ ตัวประกอบนะ โอเคตามทันนะครับอ่ะเสร็จแล้วพี่บอยจะขึ้นอีกหน้าหนึ่งเนาะเพราะว่าเราใช้พื้นที่เยอะมากนี่ทำมาเพิ่งทำได้แค่ครึ่งหนึ่งเอง นะใช้เวลาทำเยอะนะข้อนี้อ่ะจากตะกี้นะครับ0เท่ากับ 2y กำลัง2ลบ 135y ลบ 2187 นะ พี่บอยก๊อปมา วางตรงนี้นิดนึงอ่ะ2187เวลาเราแยกตัวประกอบนะครับนี่ไง ตรงนี้มันเป็นอะไรครับ มันเป็น 2y ถูกไหมครับมันมีสัมประสิทธิ์หน้าอะไรครับ มีสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร เลข2เนาะซึ่งเลข2เนี่ยง่ายง่ายอยู่เพราะว่าเกิดจากอะไรครับ มีแค่2คูณกัน1เพราะฉะนั้นเวลาพี่บอยแยก ตัวประกอบเนี่ย2เล็กพี่บอยเนี่ยตัวหน้าต้องเป็น 2y อีกตัวต้องเป็น y นั่นเอง เห็นไหม 2y กับ y นะ เสร็จแล้วนะครับ 2187 ตรงนี้ยากนิดนึง เพราะว่าเด็กๆจะต้องหาอะไรครับ เลขที่คูณกันแล้วได้ 2187 ใช่ปะ เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปทำไมครับมีตัวหนึ่งไปคูณ 2y อีกตัวหนึ่งไปคูณ y เสร็จแล้วเอามาบวกหรือลบกันต้องให้ได้ตรงกลาง ตรงกลางของพี่บอยก็คือต้องได้ติดลบ135ซึ่งเลขมันค่อนข้างเยอะไงตัว 2,000 ประเดี๋ยวเราจะไม่คุ้นอ่ะ 2187 อ่ะ ตรงนี้ประเดี๋ยวเราจะไม่คุ้นเลย ใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องลองแยกดูเนาะ ซึ่งนะครับ 2187 นะครับพี่บอยจะแยกออกมานะ เป็นตัวนี้ครับ27คูณกับ81อ่ะพี่บอยจะแยกอย่างนี้27คูณกับ81เนาะแต่ถ้าใครที่ยังไม่คล่องนะครับ มันต้องค่อยๆทำอ่ะนะใช่ป่ะมันเหมือนเราต้องใช้นะครับ เป็นแบบการแยกตัวประกอบ เนาะแบบตัวรากไม้อะนะครับพอมันมีตัวรากไม้เนี่ยเหมือนพี่ปอยเอา2187อ่ะ นะพี่ปอยจะแยกเป็นหาร3ก่อนก็ได้ก็เป็น3คูณกับ729แต่พอพี่ปอยไปทำแล้วมันทำต่อไม่ได้หมายถึงว่าไปแทนเรื่องการแยกตัวประกอบแล้วมันไม่ได้ตัวตรงกลางที่เป็นติดลบ135นะพี่บอยไม่เอา นะพี่บอยก็ต้องแยกไปเรื่อยๆเนาะอย่าง729เนี่ยพี่บอยหาร7ลงตัวไหม นะ หาร7ไม่ลงใช่ไหมครับพี่บอยหารอะไรดีหาร9หาร9ลงนี่ไง ก็เป็น9คูณกับ81แบบนี้ครับเสร็จแล้วพี่บอยก็ทำไมฮะพอจะได้ละ เนี่ยพี่บอยก็ลองจับคู่นี้มาใช้บ้าง9 3 27เนี่ยได้มาตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง81ก็คือของชิ้นนี้เห็นไหม พอถึงตรงนี้นะครับพี่บอยก็ ลองตรวจแล้วนะครับใช้ได้นะ81กับ27นะครับเพราะฉะนั้นพี่บอยก็ใส่ค่าเลยครับ ตรงนี้ก็เป็น81ตรงนี้ก็เป็น27 81นะครับแล้วก็27เนาะเสร็จแล้วพี่บอยลองตรวจสอบดูนี่ไง 2y นะครับคูณกับ81 2y คูณกับ81คูณกันก็เป็นเท่าไหร่ครับ 162y 27นะครับคูณกับ y ก็เป็น 27y เนี่ย แสดงว่ามีโอกาสที่จะทำไมครับ ลบกันแล้วได้อะไร แล้วได้135ถูกไหมมีโอกาสที่จะได้ 135y ก็คือต้องเอา162ลบ27นั่นเอง แสดงว่านะครับ หน้า81หน้า81พี่บอยต้องใส่อะไรครับ ต้องใส่ลบทำไมพี่บอยต้องใส่ลบเพราะว่า โจทย์เนี่ยมันบวกลบกันนะครับแล้วได้135ก็จริงแต่เราต้องดูเครื่องหมายตรงนี้ด้วยนะเครื่องหมายตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายลบ เพราะนั้นนะครับ ตรงเนี้ยนะดูดีนะ จะได้เครื่องหมายลบตรงนี้ที่เป็นลบ135เนี่ยพี่บอยต้องใส่ นะครับเครื่องหมายลบหน้า81เนาะ เพราะว่าก้อนนี้จะได้เป็นตัวติดลบไง แล้วเอาไปบวกกับตัวนี้บวกกับ 27y ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ลบ 135y เพราะฉะนั้นหน้า27ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรครับ ต้องเป็นเครื่องหมายบวก โอเคเนาะต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะครับเพราะนั้นให้ระวังนะ บางคนบอกว่าเอ๊ะ ผมเจอ162ผมเจอ27เอามาลบกันนี่ได้135ก็เสร็จเลยแต่จริงต้องดูอะไรด้วยต้องดูเครื่องหมายด้วยนะครับ ดูด้วยว่ามันมีลบอยู่ข้างหน้าด้วยนะระวังพลาดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่บอยก็จับแต่ละสมการทำไมครับมาเท่ากับ0นะซึ่งแต่ละสมการก็คือแต่ละวงเล็บเนี่ยแหละ นะก็คือ 2y นะครับบวกกับ27เนี่ยจับเท่ากับ0ตัวหนึ่ง แล้วก็ y ลบ81นะครับเท่ากับ0ตัวหนึ่ง อันนี้พอย้ายข้างนะครับ 2y เท่ากับลบ27อันนี้ก็ย้ายข้างมาหารก็เป็นลบ27ส่วน2พี่บอย เห็นเครื่องหมายลบปุ๊บพี่บอยทำไมครับต้องไม่เอานะ เพราะอะไรครับความยาวมันติดลบไม่ได้ ใช่ปะความยาวติดลบไม่ได้เพราะนั้นพี่บอยต้องได้แล้วอันนี้ก็คืออะไรครับ นี่แหละคือ ค่าความยาวนั่นเอง ถูกไหมเพราะเราให้ y คืออะไรครับด้านยาวเนาะเพราะนั้นพี่บอยรู้แล้วว่าด้านยาวยาวอะไรครับ ด้านยาวยาว81หน่วยนั่นเอง โอเคตามทันนะเสร็จแล้วพี่บอยก็หาอะไรต่อพี่บอยก็หาด้านกว้าง ถูกไหมครับอ่ะ พี่บอยก็หาด้านกว้างเขาบอกว่าด้านกว้างทำไมครับ ด้านกว้างเป็น มีค่าเท่ากับ2ใน3ของด้านยาว ใช่ไหมและน้อยกว่าเท่าไหร่ด้วย น้อยกว่า45ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับไปดูเห็นไหม เนี่ยด้านกว้างน้อยกว่า2ใน3ของด้านยาวนะครับอยู่45เพราะฉะนั้นนะครับการหาด้านกว้างก็จะเป็นเศษ2ส่วน3คูณกับอะไรครับ คูณกับ81และลบ45ครับ จากพี่ว่า93ตัด81ถูกไหม ได้27 27 2เป็น54นะก็เป็น54ลบ45นะครับเท่ากับ9หน่วย ได้แล้วครับ9หน่วย ตามทันนะฮะ ตอนนี้พี่บอยได้ข้อมูลครบแล้วนะครับพี่บอยขอกลับไปดูรูปเก่านิดหนึ่ง รูปนี้ พี่บอยใส่ข้อมูลเนาะ y เนี่ย81หน่วยนะครับx เท่ากับ9หน่วยเนาะ พอพี่บอยใส่ข้อมูลนะครับ81กับ9หน่วยลงไปพี่บอยต้องหาอะไรต่อ พี่บอยต้องหาเส้นรอบรูปครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพี่บอยลองดูต่อสิ ข้อมูลถัดไปในโจทย์บอกมาว่าหากมีสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีเส้นรอบรูปเท่ากับสี่เหลี่ยมผืนผ้า สามเหลี่ยมมุมฉากนะมีเส้นรอบรูปเท่ากับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะนั้นพี่บอยต้องหาเส้นรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อน เพราะนั้นเส้นรอบรูปนะครับ ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ81บวก9บวก81บวก9เนาะ เพราะ81มี2ด้านใช่ไหมด้านตรงข้ามยาว81เหมือนกัน นะอีกด้านก็ยาว9เท่ากันเนาะ81บวก9ก็เป็น90 81บวก9ก็เป็น90นะครับ90บวก90ก็เป็น180หน่วยนั่นเอง180หน่วยนะฮะ ตามทันนะ พอ พี่บอยได้180หน่วยปุ๊บ พี่บอยก็ลองดูต่อ เพราะโจทย์เขาบอกว่าตัวสามเหลี่ยมมุมฉากมันทำไมครับ สามเหลี่ยมมุมฉากนี้ มีด้านที่ยาวที่สุด มีความยาว78หน่วย ดีๆนะด้านที่ยาวที่สุดนะครับมีความยาว78หน่วย และมีฐานนะครับยาวมากกว่า2เท่าของความสูงอยู่12หน่วย ฐานนะครับยาวมากกว่า2เท่าของความสูงอยู่12หน่วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่บอย ลองเขียนข้อมูลตรงนี้ไหมลองเขียนข้อมูลตรงนี้นะ อีกหน้าหนึ่งนะครับ อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหม ตอนนี้เขาบอกว่าด้านที่ยาวที่สุดเด็กๆรู้ไหมว่าด้านไหนคือยาวสุดคือด้านนี้ถูกไหม อันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC แล้วกันนะ ตัวนี้คือด้านนะครับที่ยาวที่สุด ซึ่งโจทย์บอกว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ78หน่วยเนาะ พี่บอยให้ถ้าด้านนี้เป็น A B C แล้วกันเนาะA B C นะ ด้านที่ยาวที่สุดอันนี้คือ C ถูกป่ะ แสดงว่าถ้าพี่บอยอยากจะดูว่า A กับ B มีค่าเท่าไหร่ A บวก B มีค่าเท่าไหร่ก็คือเอา ความยาวรอบรูป นะครับความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมนี้ซึ่งมีค่า180นะซึ่งโจทย์บอกว่ามีความยาวรอบรูปเท่ากับสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะก็คือ180นะพี่บอยก็ต้องไปลบกับเท่าไหร่ครับ ลบกับ78ก่อน เนาะพอพี่บอยลบเสร็จเหลือเท่าไหร่ครับเด็กๆเหลือ102นะครับเหลือ102หน่วย แสดงว่า2เส้นนี้ยาวเท่าไหร่ครับ A กับ B บวกกันเนี่ย มีค่าเท่ากับ102หน่วย ตามทันนะฮะ102หน่วย เสร็จแล้วพี่บอยก็ลองดูต่อ นะครับว่า อีกข้อมูลหนึ่ง คือประโยคนี้ที่พี่บอยพูดเนี่ย ฐานนะครับยาวมากกว่า2เท่าของความสูงอยู่12หน่วย นี่คือฐานเราถูกไหม นี่คือสูง ฐานนะครับยาวมากกว่านะครับ2เท่านะครับของความสูงเนาะ อยู่12หน่วยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะ ฐานก็คือ A ใช่ไหม เท่ากับอะไรครับ2เท่าของความสูง นะซึ่งทำไมด้วย มากกว่า12หน่วยด้วย ถูกไหมครับก็เป็น2เท่าคูณความสูงบวกกับ12นั่นเอง นี่คือข้อมูลโจทย์นะดูอีกทีนะฐานนะยาวมากกว่านะครับ2เท่าความสูงอยู่12หน่วยก็เอา2เท่าคูณความสูงเนี่ยบวก12เลย ได้ก้อนนี้นะ เห็นนะครับ ที่เหลือนะฮะ เราจะต้องทำไมครับ ต้องแก้สมการนิดนึง นะทำไมต้องแก้สมการเพราะว่า โจทย์เนี่ยเขาถามหาว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้กี่ตารางหน่วย ซึ่งพื้นที่ ลองดูนะ พื้นที่ของสามเหลี่ยม รูปนี้เนาะ ก็คือเศษ1/2นะครับคูณฐานคูณสูงฐานก็คือ A สูงก็คือ B เนาะ ก็จะได้เป็น A คูณ B หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย2นั่นเอง นะ A คูณ B นะครับหารด้วย2เนาะ แสดงว่าทำไมครับเด็กๆอาจจะแก้สมการก็ได้ ใช่ไหมครับเพราะว่าเรามีกี่สมการตอนนี้ มี2สมการนี่ไง A บวก B เท่ากับ102เนาะอีกสมการหนึ่งพอพี่บอยย้ายข้างมาก็ได้ A ลบ 2b เท่ากับ12ครับอันนี้ก็อีกสมการหนึ่ง อันนี้เป็นสมการหนึ่งก็ได้ อันนี้เป็นสมการ2 ข้อนี้ทำนานมากนะครับต้องระมัดระวังนะ ระมัดระวังนะฮะเป็นข้อที่ บอกเลยว่า ใครทำได้นี่คะแนนแซงคนอื่นเลยนะข้อนี้A บวก B เท่ากับ102สมการ1นะฮะ A ลบ 2B เท่ากับ12นี่สมการ2พี่บอยอยากจะกำจัดตัวแปรนะครับกำจัดตัวแปรเนาะพี่บอยก็อาจจะเอาสมการ1ลบสมการ2ก็ได้ สมการ1ก็คือ a บวก b นะครับลบสมการ2ก็คือลบ a ลบ 2b เราเอาด้านซ้ายลบด้านซ้ายด้านขวาลบด้านขวาเนาะ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วพอเด็กๆกระจายลบเข้าไป เด็กๆจะได้ a บวก b นะครับ ลบ a บวก 2b เนาะเท่ากับ90เสร็จแล้วนี่ตัดกัน a กับ a ตัดกันเนาะ เสร็จแล้วเราเหลือ b บวก 2b เป็น 3b ใช่ไหม 3b เท่ากับ90แสดงว่าเรารู้เลยว่า b เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับ b เดียวเท่ากับ30นั่นเองb เดียวเท่ากับ30นี่คือ30แหละฮะ30หน่วยเนาะพอ b เท่ากับ30เด็กๆก็แทงกลับไปในสมการที่1ก็ได้ ตรงนี้ครับนี่สมการที่1ตรงนี้ เพราะเด็กๆรู้แล้วไงว่า b เท่ากับเท่าไหร่ b เท่ากับ30นะเด็กๆก็จะได้ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ a บวกกับ30ได้102ฮะแสดงว่า a ก็คือ72หน่วยนั่นเอง อันนี้อีกข้อมูลหนึ่งเนาะ ได้ a เท่ากับ72หน่วย โอเคตามทันนะฮะข้อนี้ยากนิดนึงนะตอนนี้พี่บอยได้ A แล้วนะครับแล้วพี่บอยก็ได้อะไรแล้ว พี่บอยก็ได้ B เรียบร้อยเนาะที่เหลือพี่บอยก็ทำไมครับแทนค่าไงเราได้คำตอบแล้วนะครับแทนในไหนก็แทนในสมการนี้เนาะ A คูณ B หาร2นะ เพราะนั้นพี่บอยแทนค่านะฮะ A นะครับตะกี้เราได้แล้วก็คือ72เนาะ B ก็คือ30ครับ แล้วพี่บอยก็หาร2เนาะ เสร็จแล้วพี่บอยก็เอา2ตัด72ก็ได้อะได้36ใช่ไหมเสร็จแล้วพี่บอยก็เอา36คูณเท่าไหร่ครับ คูณ30เลยก็ได้เท่ากับ 1,080 ตารางหน่วยนั่นเอง เสร็จแล้วข้อนี้เป็นไงฮะทำนานนิดนึงนะ แต่พี่บอยชอบนะ ชอบข้อนี้นะครับเพราะว่าได้เรียนรู้หมดเลยใช่ไหมทั้งเรื่องอะไร ทั้งเรื่องการหาพื้นที่ใช่ไหมครับของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับแถมยังทำไมด้วย การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยนะครับข้อนี้บางคนอาจจะนะครับ ทำที่เป็นแบบเขาเรียกว่า ใช้พีทาโกรัสทำ ข้อนี้ก็ทำได้ตอนที่เราได้ตัวนี้ครับ a บวก b เท่ากับ102อ่ะแต่พี่บอยไม่แนะนำเพราะว่าถ้าเราทำพีทาโกรัสอ่ะมันต้องกระจายพจน์เยอะ เนาะเด็กๆตั้ง2สมการเนี่ยในเมื่อโจทย์เขาให้สมการเราได้สมการนี้มาแล้ว โจทย์ให้สมการนี้มาแล้ว นะเด็กๆตั้งแบบพี่บอยทำไวกว่านะครับได้คำตอบเหมือนกันนะ เพราะนั้นพี่บอยกลับไปนะวงข้อไหนครับข้อนี้ ข้อ8ตอบช้อย3เนาะ1080นั่นเองนะฮะ ยังไงก็ลองไปฝึกฝนแล้วก็ทบทวนกันดูนะครับ